สวัสดีครับ ผมสบายดีพี่น้องเมื่อจุกทุกคน มื้อนี้กับบ่าวเสริฐกะมาหาตกปลาเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ที่สายสอง มณฑลสายสองเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเสริฐหาตกปลา นี่พี่น้อง ตกปลามื้อนี้มากับบ่าวอ้วนเสโน หรือว่าหรือว่า หรือว่าบ่าวอ้วนบ้านนาเลยพี่น้องเนาะ บ่าวเสริฐกะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่า นี่พี่น้องบ่าวเสริฐก็ได้ปลาหลายเติบนะแต่บ่าวเสริฐไว้ถ่ายนี่นี่ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวอ้วนก่อน ของทวีพัฒนาพี่น้องน่าจะแม่นบ่วะบ่แม่นพี่น้องพี่น้อง ถือผิดจะได้ขอขอโทษขออภัยพี่น้อง นี่พี่น้องบ่าวอ้วนได้ปลาอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้โหสบายดีก่อน
สบายดีบ่
สบายดีบ่าวเสริฐ <laughs> ได้บ่ ได้ลายบ่ปลาน่ะ ได้เลย นี่นี่คือคือจะ นี่พี่น้อง นี่นะครับนี่ ของนี่ก็คือ เดี๋ยวมาเชิญลงไปเอาปลาก่อนนะพี่น้องลงเอา นี่ เมื่อกี้นี่ได้ปลาแล้วปลากินนะ นี่นะครับนี่ปลานี่ นี่ว่าเสือได้ปลามา โอ้โหโอ้โห อย่าไปดิ มาดีนะ นี่พี่น้องเลย ตกน้ำที่น้อโทรศัพท์ก็ได้พี่น้องเอ้ย แถวๆนี้มันมีที่หาปลาพี่น้องอยู่ที่ สายสอง ทางนู้นก็ถนนใหญ่พี่น้องครับนู่นรถแลนอยู่ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อง บ่เสือก็หาอยู่หากินพี่น้องวันๆก็บ่ได้ทำอะไรเนาะ ไม่ใช่บ่แม่นว่าทำอะไรดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็ว่าผิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เสือก็ วัน อาทิตย์ก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็หาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินแล้วหาตกปลาหางมหอยหลายๆอย่างพี่น้อง นี่พี่น้องฝั่งนี้ก็จะมีก่อสร้างนะพี่น้อง บ่าวเสริฐก็ได้ปลาแล้วมื้อนี้ได้หลายแล้วนี่ ปลาบ่าวเสริฐนี่ หาอยู่หากินพี่น้องวันๆ พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อมื้อนี้ก็หา นี่ก็หาปลาหาอยู่หาปลาพี่น้องหาตกปลาหรือว่าสิดปลาเด้อพี่น้องเอ้ย สิดเบ็ด เบิ่งพี่น้อง ประเทศไทย เมืองไทย รถแล่นได้ นี่รถแล่นได้นี่พี่น้องมื้อนี้ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่รถแล่นบ่ได้เด้นี่ บ่มีเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นจ้ำแบบนี้นะเฮ็ดบ่เป็นจ้ำ บ่มีความคิดจ้ำแบบนี้นะนี่นี่ นี่ถ้าประเทศไทยนี่ แค่แค่นี้นะคณะ ขณะคลองน้ำได้นี่พี่น้องคลองน้ำฝั่งนี้ก็ เฮ็ดที่รถแล่น เบิ่งพี่น้องส่ำใดพี่น้องประเทศไทย เฮ็ดทางรถแล่นนำแค่คลองน้ำแค่เล็กๆอะพี่น้องเขายังแบ่งเป็นทาง ทางรถยางทางรถเดินรถวิ่ง แล้วก็คนเดินนำ จักส่ำใดพี่น้องประเทศไทยสุดยอดเลยนะพี่น้องนะ ครับบ่าวเสริฐบอกว่าสุดยอดประเทศไทยสุดยอด นี่ นี่ก็เบิ่งพี่น้องรั้วกันตก กันตก มีฮอดราวจับกันตกพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ สุดยอดแฮงนะพี่น้องประเทศไทย เบิ่งพี่น้อง สุดทางเลยนะครับผมนี่ มันจะรถรถมอเตอร์ไซค์จะวิ่งได้ จักรยานจะวิ่งได้นะครับผมนี่เส้นทางนี้นะ เบิ่งนี่คลองน้ำนี่ก็ทาง รถวิ่ง เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ถ้าฟังบ้านเฮานี่คือสิบ่มีปัญญาเฮ็ดแหละแบบนี้ คือสิเฮ็ดบ่ได้ดอก จริงๆนี่นะพี่น้องจะบอกไว้ก่อน นี่ก็จะมีทาง มีน้ำนองน้ำหรือว่าของน้ำ วันนี้บ่าวเสริฐหาอยู่หากินวันอาทิตย์ ไม่ทำอะไรพี่น้องวันอาทิตย์ มันว่างใช้เวลาว่าง ก็บ่ต้องมานั่งหายใจทิ่มพี่น้องก็ เขาจะบ่ต้องซื้อเงินบ่ต้องเอาเงินในกระเป๋าตัวเองมาซื้อกิน แค่จ่ายค่ารถ มาซื่อๆ ค่ารถก็บ่กี่บาทเองแค่ หกบาทเจ็ดบาทพี่น้อง ถ้าถ้าดุถ้ามันถ้าขยัน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอดตายไม่มีกิน นี่แหละเบิ่งถนนหนทาง แค่คลองน้ำนะพี่น้องฝั่งนี้ก็น้ำ นี่น้ำนี่ก็คือเห็ด เทคอนกรีตเอาไว้ให้รถแล่น ไว้ให้รถแล่นนะพี่น้องจักรยานวิ่งได้ รถวิ่งได้จักรมอเตอร์ไซค์วิ่งได้นะครับผมนี่บอกไว้ก่อน บ่าวเสริฐ ชื่นชอบ ประเทศไทย เขาเฮ็ดได้จั่งใดเฮ็ดได้จั่งใดเบิ่งดูนี่ ถ้าเป็นบ้านเราไม่มีนะแบบนี้ไม่มี วิ่งไม่ได้เลยนะ คงชีว่าปล่อยวางจังซี่เลยแหละปล่อยโล่งจังซี่เลยแหละนี่บ่ปล่อยจังซี่เลยแหละ เบิ่งนี่เขาจะมีความคิด สุดยอดเลยคนไทยประเทศไทย จะบอกไว้ว่า อ่ะบ่เว้าหลายพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมามาตกปลามาตกปลาเฮาก็มารีวิวของน้ำของประเทศไทย เออเบิ่งฝั่งนี้มีราวมีราวจับรั้วจับ กันตกแต่ฝั่งนี้ ไม่มีตกคือตาย นี่แหละพี่น้อง ประเทศไทยสุดยอด คักหลายพี่น้องเอ้ยประเทศไทย เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวอ้วนก่อนบ่าวอ้วนบ้านนาหรือบ่าวอ้วนชิโนอะไรพี่น้องบ่าวเสริฐก็บ่ฮู้จักช่องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่งเปิดช่องใหม่ก็อย่าลืมกดไปติดตามเพิ่นนำเด้อพี่น้อง กดติดตามติดตามช่องบ่าวชินบ่าว บ่าวอ้วนบ้านนาบ่ เดี๋ยวบ่าวเสริฐจะไปหาเพิ่น นี่นะครับพี่น้องรถวิ่งได้นะพี่น้อง อ้าวบ่าวอ้วน ชื่อช่องให้จังใดช่องเจ้า ฮะ
อ้วนเซโน
บ่าวอ้วนซิโนก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม เพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องหาอยู่หากิน รีวิวของน้ำของประเทศไทยนี่มึงดูนี่ เฮ็ดได้บ่บ้านเฮานี่เฮ็ดบ่ได้ซ้ำนี่ เอาโอเคพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำพี่น้อง กดติดตามให้เด้อพี่น้อง นี่ก็ฟังนี่พี่น้องนี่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  ของน้ำ วิ่งได้ของน้ำเรือวิ่งได้นะพี่น้องนี่ นี่กับคน จักรยานวิ่งได้เรือมอเตอร์ไซค์วิ่งได้เอาไปก่อน